นะครับวันนี้ผมหมอกรการันตีนะครับ มาพบท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับเป็น วันเสาร์แล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครที่นะครับดูไลฟ์สดอยู่ก็เข้ามาทักทายได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงกับผมนะครับช่วงนี้นะครับผมดูดวงฟรีให้วันละ3คนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 096-939-1926 นะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งนะครับที่ผมจะว่างนะครับ ในช่วงนี้ก็สามารถที่จะนะครับ โทรมาสอบถามเรื่องดวงของตัวเองได้นะครับเป็นการดูนะครับผ่านโทรศัพท์นี่แหละนะโทรเข้ามานะฮะ แล้วก็ คือดูฟรีนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับของท่านนะหรือของใครก็ได้นะครับจะดูให้พี่ให้น้องให้แฟนได้ดูได้หมดแล้ว นะครับผม ก่อนที่จะคุยกันเรื่องอื่นวันนี้เรามาติดตามนะครับติดตามข่าวดังของวันนี้นะครับ ไปติดตามข่าวของคุณมะตูมนะครับคุณมะตูมก่อนเลยนะ มะตูมนะครับอ่วมนะครับเจอโทษหนักทั้งจำทั้งปรับฐานผิดพรกฉุกเฉินนะครับ ก็ ช่วง เป็นงานวันเกิดนะฮะที่ทำให้ ต้องโดนคดีนะครับเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์วานนี้เองนะครับผมที่ศาลแขวงพระนครใต้นะครับ พนักงานอัยการนะครับสำนักงานอัยการคดีศาลแขวง 4นะเป็นโจทยื่นฟ้องด้วยวาจานะครับนายเตชินพลอยเพชรหรือดีเจมะตูมนะครับอายุ 31 ปี ในฐานความผิดพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นะครับตามมาตรา 4 5 6 7 9 18 19 และประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับลงวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2563 ประกาศเรื่องการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ก็มีการลงไว้ทั้งหมดหลายข่าวแล้วครับข่าวที่ 1 ก็ลงไว้เมื่อวันที่ 28 เมษายน ข่าวที่ 2 26 พฤษภาคมนี่ผมไม่ระบุทั้งหมดนะฮะมีทั้งหมดกี่ครั้งเลยเนี่ย ทั้งหมด นะครับ ประกาศถึง 8 ครั้งนะครับลง วันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 นะครับครั้งที่ 8 ประกาศเรื่องนะครับ การให้ข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีกำหนดตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงมีผลบังคับใช้ ลงวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2563 ข้อกำหนดที่ออกมาตามมาตรา 9 พรกฉุกเฉินนะครับลงวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2563 ข้อ 1 และข้อ 3 นะครับ โดยอัยการนะครับยื่นฟ้องด้วยวาจาสรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ 9 มกราคมนะครับ 9 มกราคม 64 เวลากลางคืนนะครับถึง 10 มกราคม 2564 เวลากลางวันต่อเนื่องกันนะครับซึ่งอยู่ในช่วงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร และประกาศดังกล่าวยังมีผล บังคับใช้อยู่จำเลยนะครับกับนายพรศักดิ์ อัจฉริยประดิษฐ์นายจารุกิจศรีสวัสดิ์นายกิตธเนศบุญยชัยธนรัตน์นางสาวชุติมาสินวิโรจน์ นะครับนายกสิพัฒน์ธิระวรรณร กับนางสาวจิราพรมหาวัฒน์นะครับและพวกอีก27คน ซึ่งหลบหนียังไม่มายังไม่ได้มาได้ยังเขาเรียกอะไรยังไม่ได้นำตัวมาฟ้อง ร่วมกันกินเลี้ยงฉลองวันเกิดนะครับของจำเลยที่บริเวณห้องพักโรงแรมบัญญันทีถนนสาทรใต้แขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกทมนะครับ อันเป็นการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนมากถึง34คนในห้องพักซึ่งเป็นห้องที่ปิดมิดชิด ทั้งยังมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งทำให้การควบคุมสติลดลง จนไม่มีการรักษาระยะห่างระหว่างกันและไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยอันเป็นการร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในสถานที่แออัดในเขตพื้นที่ที่ได้มีการประกาศกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินอันเป็นการฝ่าฝืนนะครับต่อกฎหมายนะครับต่อมาเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์จำเลยเข้ามามอบตัว ต่อพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆ อย่างไรก็ตามนะครับจำเลยกระทำโดยรู้สึกสำนึกในการกระทำแต่ขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวมในการร่วมกันป้องกันและควบคุมมิให้โรคระบาดแพร่ออกไปในวงกว้าง ซึ่งหลังจากงานเลี้ยงวันเกิดของจำเลยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งสิ้น 9 คนนะครับรวมทั้งตัวจำเลยด้วยแต่คณะผู้สอบสวนโรคสำนักอนามัยไม่ได้เปิดเผยชื่อผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนื่องจากเป็นความลับตามกฎหมายจึงขอให้ศาลลงโทษจำเลยสถานหนักเพื่อให้เข็ดหลาบนะครับ เพื่อให้เข็ดหลาบครับก่อนเริ่มพิจารณานะครับศาลได้สอบถามจำเลยเรื่องทนายความจำเลยไม่มีและไม่ต้องการทนายความจึงอ่านอธิบายฟ้องให้จำเลยฟัง และได้ดำเนินกระบวนการนะครับคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพโดยอธิบายสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายตลอดจนแนวทางทางในการบรรเทาความเสียหายแก่ผู้เสียหายนะครับถ้ามีนะให้จำเลยทราบแล้วก็ให้จำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพรกฉุกเฉินพ.ศ.
2548 นะครับ มาตรา 9 นะครับมาตรา 18 ประกอบมาตรา 83 นะครับจำคุก 2 เดือนปรับ 20,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับคงจำคุก 1 เดือนและปรับ 10,000 บาท แต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้1 ปีให้คุมความประพฤติจำเลยโดยจำเลยต้องมารายงานตัวนะครับต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ3 เดือนต่อครั้ง ในกำหนด1 ปีและห้ามมิให้จำเลยร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรม หรือมั่วสุมในสถานที่แออัดในลักษณะเช่นเดียวกับการกระทำความผิดในคดีนี้ภายในกำหนด3 เดือนนะครับ ก็สรุปดีเจมะตูมก็นะครับ ให้การรับสารภาพนะครับไม่ต้องการทนายนะครับโดยอัยการเป็นคนยื่นฟ้องศาลก็พิพากษานะครับ ตามความผิด ก็ จำคุก2 เดือนปรับ 20,000 นะครับพอดีรับสารภาพก็ลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับก็เหลือโทษจำคุก1 เดือน ปรับ 10,000 บาทนะครับแต่ว่า ไม่เคยกระทำความผิดอะไรทั้งสิ้นมาก่อนนะครับไม่เคยมีโทษ จำคุกมาก่อนก็เลยเหลือ นะครับการลงโทษนะครับรอ การลงโทษนั้นก็คือรอลงอาญานั่นแหละ การรอลงโทษไว้1 ปี แล้วให้คุมประพฤตินะครับ3 เดือนต่อครั้งก็เท่ากับว่าต้องมารายงานตัวต่อคุมประพฤติ4 ครั้งนะครับใน1 ปีนะครับ เอาละฮะไปข่าวต่อไปแล้วกัน ไอ้ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ดังอีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับ วันนี้ นะเรื่องเกี่ยวกับ นะ ชายสองเมียนะครับก็เป็นเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยนี่แหละฮะ ท่านทุกท่านก็น่าจะมีการได้ทราบข่าวมาบ้างนะครับ เมียน้อยสำนึกผิดขอโทษเมียหลวงยันทำไปเพราะรักนะครับนะใครก็รักนะเมียหลวงก็รักเมียน้อยก็รัก สื่อดังนะครับอย่างไทยรัฐออนไลน์เปิดเผยว่าได้โฟนอินคุยกับเจ้าสาวจากคลิปที่โด่งดังสนั่นโซเชียล นะครับกรณีเมียหลวง ไลฟ์สดถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามีกับหญิงอื่นโดยเจ้าสาวนะครับขอโทษสังคมขอโทษเมียหลวงขอโทษญาติพี่น้องที่ทำให้เดือดร้อนอับอายบอกได้รับผลของการกระทำแล้วขอรับไว้เองทั้งหมดแต่ยืนยันทุกอย่างทำไปเพราะความรักที่มีต่อกัน นะครับเจ้าสาวรายนี้เผยผ่านไทยรัฐนะครับรู้จักและชอบพอกับตำรวจหนุ่มมาระยะหนึ่ง โดยความรักที่มีให้กันจึงยอมทำในสิ่งที่รู้ว่าตัวเองทำผิดเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงการจัดพิธี แต่งงานนะแต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้วตนก็อยากขอโทษสังคม ขอโทษครอบครัวของทางเมียหลวงและขอโทษพ่อแม่ญาติของตนเองโดยเรื่องนี้ตนกับตำรวจหนุ่มขอรับผิดไว้เองขออย่าไปโทษหรือมองครอบครัวหรือญาตินะครับว่าไม่ดีหรือรู้เห็นเป็นใจ ตนนะครับได้รับผลจากการกระทำของตัวเองแล้วทั้งอายทั้งเครียดและก็ต้องตกงานเพราะทางร้านทองที่เป็นนายจ้างได้ประกาศให้พ้นสภาพพนักงานอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งก็ไม่โทษใครขอโทษตัวเองแต่ก็ยืนยันว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะความรักที่มีต่อกัน ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรตอนนี้ยังไม่คิดเพราะยังเครียดและวิตกกังวลกับเรื่องที่ต้องเผชิญนะครับ นี่ ก็เป็นเรื่องของ เมียน้อยนะครับได้ออกมาขอโทษกับเมียหลวงและก็สังคม บอกว่าไม่ต้องไปโทษ คนอื่นไม่ต้องไปโทษญาติพี่น้องไม่มีใครมีส่วนนะครับรู้เห็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเองที่เขา นะครับทำผิดไปเพราะความรักที่มีต่อตำรวจหนุ่มนั่นเองนะครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้เช้านี้ก็เป็นการทักทายกันนะครับสองข่าว ที่ถือว่าเป็นข่าว ที่ดังอยู่ในช่วงนี้นะครับเรื่องของดีเจมะตูมแล้วก็เรื่องของเมียน้อยนะครับงานแต่งนะครับทุกท่านก็น่าจะรู้นะที่ แม่ของ เจ้าบ่าวนั้นตบหัวเจ้าบ่าวดังเพี้ยเลยทีเดียวนะฮะ ก็ ทางเมียน้อยก็ได้โทรศัพท์มาที่ไทยรัฐนะครับก็บอกว่าขอโทษสังคมขอโทษเมียหลวง นะครับที่ทำไปเพราะมีความรักต่อกัน นะครับ เอาละฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคนไหนสนใจนะครับที่ จะ ดูดวงกับผมนะครับทุกวันนี้นะช่วงนี้ก็มีการดูดวงให้ฟรีนะครับวันละ3คนนะครับโทรมาได้ที่ 096-939-1926 เวลานะครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งนะครับผมจะดูให้ฟรีทุกวันในช่วงนี้นะครับ ส่วน มีคนทักมาว่าอยากจะมาเที่ยวหาก็สามารถมาได้นะครับ ร้านที่ผมอยู่นะครับ ผมทำธุรกิจนะครับเป็นร้านเกี่ยวกับร้านเสริมสวยร้านตัดผมชายหญิงนะครับครบวงจรที่นี่ก็ สามารถมา ทักทายกันได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ของบ่อวินนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็สมควรกับเวลาสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการไลฟ์สดคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมก็จะมาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผ่านช่องทางในการไลฟ์สดในช่องยอดศรี Channel นะครับหรือถ้าผมไปไหน หรือมีอะไรก็จะ ไลฟ์สดไปให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับช่องยอดศรี Channel ครับยอดศรี Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เหนื่อยนะ